มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ชาวบ้านทนไม่ไหว เผยหลวงปู่เดือนชัย อยู่ไม่ได้แล้ว หลังจากที่คณะสงฆ์จังหวัดมุกดาหารมีคำสั่งให้พระเดือนชัย ธรรมวิจโยหรือว่าหลวงปู่เดือนชัยสังกัดวัดป่าสัทธาธรรม ถ้ำหีบ ตำบลคำป่าหลาย อำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหาร ที่ได้พำนักอยู่ที่พักสงฆ์ ถ้ำจานครูภูหินด่าง อำเภอหนองสูงใต้ จังหวัดมุกดาหารค่ะ ให้ออกจากพื้นที่จังหวัดมุกดาหาร เนื่องจากมีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมแก่สมณเพศ แสดงตนสื่อสารทางวิญญาณ โฆษณาตนเองผ่านสื่อต่างๆ ผิดธรรมวินัยและก็กฎระเบียบ คำสั่งของมหาเถรสมาคมค่ะ ต่อมาผู้สื่อข่าวลงพื้นที่บ้านเหล่าหลวง ตำบลวังทอง อำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานี ซึ่งเป็นบ้านเกิดของหลวงปู่เดือนชัย หลังมีข่าวหลวงปู่เดือนชัย อาจกลับมาอยู่สำนักสงฆ์ของตนเองที่กำลังสร้างอยู่ขณะนี้นะคะ ชาวบ้านในพื้นที่เล่าว่าไม่ได้สุงสิงกับพระวัดรูปนี้ เพราะปกติแล้วหลวงปู่จะมาอยู่สำนักสงฆ์ของตนเอง ไม่ออกมาบิณฑบาตและไม่มีชาวบ้านไปถวายอาหารเพลหลวงปู่เดือนชัยเป็นคนที่บ้านเหล่าหลวงแห่งนี้ โดยแม่และก็น้องชายยังอยู่ ส่วนพ่อเสียชีวิตไปนานแล้ว หลวงปู่ไม่ค่อยอยู่บ้าน เห็นไปไปมามาและกำลังสร้างสำนักสงฆ์อยู่ที่สวนยางพาราค่ะ ส่วนนายบุญทอมซึ่งเป็นเพื่อนของหลวงปู่เดือนชัยเผยว่าเป็นเพื่อนหลวงปู่เดือนชัย สมัยยังไม่บวช เรียนประถมมาด้วยกัน ชื่อเดิม นายหนูเดือนสร้างสุระ หลังจากนั้นก็มาบวชโดยการบวชนั้นนับครั้งไม่ได้ประมาณแปดรอบ เพราะว่าหลวงปู่เดือนชัยจะบวชแล้วสึก อยู่อย่างนี้เป็นประจำนะคะ หลวงปู่เคยบอกให้ฟังว่าถ้าสึกออกมาเป็นโยม จะไม่มีเงิน แต่หากบวชเป็นพระจะมีเงิน แต่ไม่ค่อยอยู่บ้านไปไปมาๆค่ะ ส่วนเรื่องใบ้หวย เคยไปหาหวยกับหลวงปู่แต่ไม่เคยถูกสักครั้ง สำหรับเรื่องที่หลวงปู่จะมาอยู่สำนักสงฆ์ที่กำลังสร้างอยู่แล้ว แต่ชาวบ้านคงไม่ห้ามเพราะว่าชาวบ้านไม่เกี่ยว โดยก่อนหน้านี้เคยถามหลวงปู่เรื่องของการกิน หากจะมาอยู่สำนักสงฆ์ หลวงปู่บอกว่าการกินการอยู่ไม่ยาก กินทางไลน์ส่งข้อความก็มีคนมาส่งให้ นายประเสริฐโอดมั่นอายุ หกสิบ ปี กำนันตำบลวังทองนะคะ เผยว่าติดตามข่าวของหลวงปู่เดือนชัย มาตลอดนะคะ เพราะว่าเป็นคนบ้านเดียวกันแล้วก็โตมาด้วยกัน รู้จักสนิทสนมกันมาตั้งแต่สมัยพ่อของหลวงปู่ แต่เห็นไปอวดอิทธิฤทธิ์ใบ้หวย ตนเองเห็นว่าไม่เหมาะไม่สม ส่วนใหญ่แล้วชาวบ้านจะเฉยๆกับหลวงปู่นะคะ ไม่ค่อยไปยุ่งเกี่ยว เพราะว่าชาวบ้านจะรู้นิสัยของหลวงปู่เดือนชัยเป็นอย่างดี เคยบวชมาแล้วหลายครั้ง บวชแล้วก็สึก พอสึกออกมาแล้วก็ไปบวชใหม่เป็นอย่างนี้ประจำ และชอบเรื่องเครื่องรางของขลังการใบ้หวยค่ะ นายประเสริฐบอกว่าเคยติดตามข่าวของหลวงปู่เดือนชัยมาตลอดเพราะว่าเป็นคนบ้านเดียวกัน การใบ้หวยแสดงอิทธิฤทธิ์ถือว่าไม่เหมาะสม ถ้าหลวงปู่มาอยู่แล้วไม่รบกวนชาวบ้านก็ไม่เป็นไร แต่ถ้ามาแล้วทำความเดือดร้อนรำคาญให้กับชาวบ้าน คิดว่าชาวบ้านคงไม่ยอมอย่างแน่นอน เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งประเด็นที่มีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากเลยค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ